ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะสวนมะม่วงน้องอิมพิษณุโลกกับผมนะฮะมีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามานะว่าเวลาเปิดตาดอกฮะทำไมต้องดึงซ้ำนะฮะคืออย่างนี้ครับเพื่อนๆนะฮะ การดึงมะม่วงหรือว่าเปิดตาดอกนะครับไม่ว่าจะรอบแรกหรือรอบสองนะครับผมทางสวนเรานะฮะก็จะทำการ ห่างกัน 5 วันนะฮะสาเหตุที่เปิดตาดอกซ้ำหรือว่าดึงซ้ำนะครับผม เพื่อที่จะให้ตาดอกที่ช่อไหนที่ยังไม่เปิดนะครับทำการเปิด จุดประสงค์เลยคือให้ออกเสมอกันทั่วสวนนั่นเองนะครับผมอาการดึงรอบเดียวนั้น เราก็ไม่ชัวร์นะครับว่าการเปิดตาดอกนะครับ จะได้ 100% นะครับผม จึงต้องมีการเปิดตาดอกซ้ำนะฮะ สวนเราก็จะห่างกัน 5 วันนะครับเพื่อนๆนะฮะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะฮะเหตุผลที่จะต้องเปิดตาดอกซ้ำนะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ